พาไปชม ZEEKR ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT นะครับตัวนี้เป็นรถไฟฟ้าทรง
ครับ
Wagon ที่มีท้ายลาดๆเป็น Shooting Brake
อือฮึ
เคยมาโชว์ในบ้านเราแล้วในมอเตอร์โชว์นะฮะแต่ว่าน่าเสียดายรุ่นนี้น่าจะไม่ขายในประเทศไทย
ครับ ครับ
ตอนนี้ที่เมืองนอกเนี่ยตัวนี้ออกมาเป็นตัว production จริงแล้วขายจริงแล้วสวยมากครับไปดูครับ
ครับ
ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆ ให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ โอ้โห ผมนี่ชอบอยู่แล้ว Shooting Brake เนี่ยนะฮะ
ได้ยินชื่อนี้ไม่ได้นะคนเรา
ทรงแวนๆเนี่ยนะฮะถูกใจ
คนเราคนเราได้ยินชื่อนี้ปุ๊บจะสะดุดตาครับข่าว
ใช่นะฮะ อะไรนะ อีกยี่ห้อหนึ่งเขาก็มีใช่ไหมเนต้า
นะฮะเนต้าครับ
เนต้าก็มี Shooting Brake
ใช่ครับ ข่าวบอกว่าจะมาขายด้วย แล้วข่าวก็เงียบไป
ใช่ อันนั้นอ่ะน่าเป็นห่วง <laughs> นะฮะ
แล้วข่าวก็เงียบไปอะ
ไม่น่ามาแล้ว แต่ตัวนี้นะครับ คือที่เมืองนอกเนี่ย ตอนที่มาโชว์บ้านเรายังเป็นรถต้นแบบอยู่
ครับ
แล้วก็ที่เมืองนอกก็ยังไม่ขาย ตอนนี้เขาขายแล้วนะครับ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
GT
ครับ
นะครับ ตัวนี้เมืองนอกขายเรียบร้อย แต่บ้านเราน่าจะไม่มา เพราะว่าราคาน่าจะไม่ได้
ครับ
นะครับ
ต้องรอดูรอดู
นี่งานเปิดตัวนี่เขาเอาเอ็ดชีรานไปเปิดตัวเลยนะ
ครับ
นี่แล้วก็มีหุ่นยนต์ เอ ไอ มาโชว์ด้วยนะฮะ
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็น ZEEKR ศูนย์ศูนย์เจ็ด ที่ปรับปรุงสมรรถนะเข้าไปเป็นตัว GT
ครับ
นะครับทำให้น่าจะมีสเปคแบบรุนแรงมาก
สเปคก็มีทั้งรุ่นขับเคลื่อนล้อหลัง R-Wheel Drive และขับเคลื่อนสี่ล้อ
ครับ
All Wheel Drive
นี่
ซึ่งสเปคก็บอกว่ารองรับจากระบบเทคโนโลยี แปดร้อย โวลต์ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ไม่ฮะตอนนี้ตอนรถใหม่ๆ
ครับผม
High Class เนี่ยเรียกว่าท็อประดับท็อปของแต่ละแบรนด์เนี่ย
ฮะ
ไป แปดร้อย หมดแล้วครับ
ครับผม
คือ สี่ร้อย เราคงจะไม่พูดถึงกันแล้ว
ใช่แล้วระบบชาร์จไว
นะฮะ
สี่จุดห้า ซี
ครับ
ใช้แบตเตอรี่ของชิหลิน
ครับ
นี่นะฮะ เป็นอะไรกับเส้าหลินก็ไม่รู้ นะฮะจาก ซี เอ ที แอลนะครับ
ครับ
รองรับการชาร์จสูงสุด ห้าร้อย กิโลวัตต์อาวนะฮะโอ้โห
กิโลวัตต์ ครับ
โหดเลย
เขาถึงบอกว่าสามารถทำให้ชาร์จเนี่ยช่วง แปดสิบ ถึง
ครับ
ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะได้ใน สิบห้า นาที
แล้วใส่แบต ร้อย กิโลวัตต์อาวมาเลยนะ
ครับ
ซึ่งจะทำให้วิ่งได้ไกลตัวหนึ่งชาร์จ แปดร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร
ครับ
โอ้โห สุดๆเลย
ถือว่าสมรรถนะในระบบหลายๆอย่างเนี่ย
ครับผม แรงม้าไม่เห็นบอกเลย เดี๋ยวกำลังหาอยู่
กำลังหาตัวเลขอยู่ครับ
ฮะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ มันอยู่ในรูป
ตอนนี้ที่เห็นคือข้อมูลมาระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติอะไรเงี้ยมีพร้อมทุกอย่างกล้องลาวิวเซนเซอร์
ครับ อุ้ยสีมีให้เลือกเยอะมากอ่ะ
อ่าฮะ
มีทุกสีเลยดีกว่า เรียกว่าโอ้โห
ครับ
สีชมพู สีม่วง สีขาว สีส้ม สีเขียว สีแดง สีทอง มีให้ เดี๋ยวนะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง สีครับ
อือฮึ
เอส เค ยู นี่ใครเป็นตัวแทนจำหน่ายเหนื่อยหน่อยนะ มีทั้ง สิบสอง สี
ก็คงลดลงบ้างนะ ไม่งั้นพี่ต้องต้องเรียกว่าอะไรเป็น config เนี่ยใช้คำนี้เนี่ยต้องเรียกว่าสั่งสีคันนี้คงต้อง
<laughs>
config
ใช่
ก็สเปคเนี่ยผมตอนนี้ที่หาเจอคือตัวเลขอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยใน
นี่
สามจุดสี่วิ
มอเตอร์ สี่ร้อยสิบห้า แรงม้าครับแรงบิด
อืม
สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันนะฮะ โอ้ แรงเลยนะครับ
ศูนย์ถึงร้อยมีสองสเปคอย่างที่บอกครับตัวแรงสุดคือ
ครับ
สามจุดสี่
อ่า
แล้วถ้าศูนย์ร้อยในตัวขับเคลื่อนหลังอาจจะ ห้าจุดศูนย์
นี่สีเหลืองๆทองๆสวยสวยชอบชอบชอบสีนี้
ครับ
โอ้โห เหลืองไข่ไก่เลย
อือฮึ
สวยงามครับ
คิดถึงไงคิดถึงคันเก่า
นะฮะ
มี LiDAR มีเทคโนโลยีขับเคลื่อน
ฮะ ใช่
อัตโนมัติ
ครับ
ก็ก็ดูจากรถที่เปิดตัวมานะครับ ภายในก็สวย โทนสีภายในเป็นโทนเรียกเขียวมิ้นท์อ่ะเขียวเขียวอ่อนๆตัดดำ
อืม ครับผม
หลังคาก็เป็น Alcantara นะฮะ
ฮะ
มีหลังคากระจก panoramic moonroof
ครับ
นะฮะ แล้วบุแผงข้างๆทั้งหมดของด้านด้านบนเนี่ยเป็น Alcantara หมดเลย
ครับผม
เบาะนั่งก็มีเทคโนโลยีหมอนพิงศีรษะที่มีลำโพงในหมอนน่ะ
ครับ
คือไว้ให้แบบเวลาพี่คุยแล้วไม่ต้องไปกวนเสียงทั้งคันเวลาใครโทรเข้ามาอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะดังใกล้ๆตัวคนเท่านั้น
ครับ
นะฮะก็เนี่ยมีเทคโนโลยีหลายอย่างที่เห็น
นี่ นะฮะ ราคาที่จีนนี้ไม่แพงเลยนะ
ครับ
ล้านสี่ครับ
ครับ
โอ้
แต่แต่ถ้ามาเมืองไทยอ่ะ ตอนนี้คู่แข่งตัวนี้ก็น่าจะไปอยู่กลุ่มสองล้านอ่ะผมว่าถ้าถ้าถ้านำเข้านะ
ครับ ใช่ใช่
ก็จะอยู่กลุ่มสองล้านกลุ่มแบบอวตารอย่างเงี้ยไปไปทำอยู่ตลาดกลุ่มบน
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
ครับผม อ่ะ สวยงามครับรุ่นนี้เสียดายไม่มาเมืองไทย
ครับ ไม่รู้นะอย่าเพิ่งไปบอกไม่มา
อาจจะมาก็ได้อาจจะมาก็ได้
อาจจะมาก็ได้เออ